สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2561 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตำรวจตรีณรงค์มณีนพและหม่อมบุญเกิดจักรพันธ์ วันนี้เวลา 17:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดตรีทศเทพวรวิหารในการพระราชทานเพลิงศพพลตำรวจตรีณรงค์มณีนพอดีตรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนณเมรุวัดตรีทศเทพซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2561 สิริอายุ 67 ปี พลตำรวจตรีณรงค์มณีนพเป็นบุตรของพันเอกถวิลกับนางนิตยามณีนพเกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2494 หลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 10 ได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ 26 แล้วเข้ารับราชการตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นการรับราชการเพียงสังกัดเดียวจนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ระหว่างรับราชการยังสนใจใฝ่ศึกษาและอบรมความรู้เพิ่มเติมอาทิศึกษาระดับปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์นิด้าอบรมหลักสูตรผู้บังคับการหลักสูตรชั้นนายพันทหารราบโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศและวิทยาลัยเสนาธิการทหาร อีกทั้งยังเป็นอาจารย์และผู้บรรยายในสถาบันการศึกษาต่างๆได้แก่โรงเรียนนายร้อยตำรวจวิทยาลัยพยาบาลตำรวจโรงเรียนผู้บังคับฝูงและโรงเรียนรบร่วมกองทัพอากาศโรงเรียนสงครามจิตวิทยากองทัพบกตลอดจนเป็นอุปนายกสมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทยและเป็นผู้จัดการทีมนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย สำหรับงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเองและครอบครัวคือการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายตำรวจราชสำนักเวรสืบเนื่องหลายวาระจวบจนเกษียณราชการ จากนั้นเวลา 17:32 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมบุญเกิดจักรพันธ์จุ้ยสำราญเป็นกรณีพิเศษซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสโลหิตเนื่องจากนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2561 สิริอายุ 93 ปี หม่อมบุญเกิดจักรพันธ์จุ้ยสำราญเกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2468 ในวัยเด็กได้อยู่ที่วังเทเวศในความดูแลของหม่อมเจ้าหญิงอัชราชวีเทวกุล เมื่อสำเร็จการศึกษาทางด้านครูแล้วหม่อมเจ้าหญิงอัชราชวีเทวกุลจึงพาไปถวายงานเป็นข้าหลวงในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ภายหลังได้กราบบังคมทูลลาออกมาเป็นชายาของหม่อมเจ้าประดิษฐาจักรพันธ์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ดูแลวังสวนบ้านแก้วจังหวัดจันทบุรีปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จึงมีโอกาสได้ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ซึ่งประทับณวังสวนบ้านแก้วในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานโรงงานเสื่อกกวังสวนบ้านแก้วนับเป็นผู้มีส่วนสำคัญช่วยฟื้นฟูงานหัตถกรรมท้องถิ่นที่มีอยู่เดิมไม่ให้สูญหาย หลังจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เสด็จสวรรคตแล้วยังช่วยสืบสานงานอนุรักษ์การทอเสื่อจันทบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายต่อไป โดยได้ปฏิบัติงานถวายอย่างเต็มกำลังความสามารถในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานแผนกทอเสื่อกกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 จนถึงวาระสุดท้าย หม่อมบุญเกิดมีฝีมือการทำอาหารคาวหวานตำรับชาววังถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ลูกศิษย์และผู้ที่สนใจอยู่เสมอที่ขึ้นชื่อคือข้าวแช่กับขนมทองพลุ และเป็นผู้มีจิตเมตตาให้ความช่วยเหลือผู้ใกล้ชิดและผู้ตกยากผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอมาเป็นชายาที่ดีคอยแบ่งเบาภาระของหม่อมเจ้าประดิษฐาจักรพันธ์อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลอบรมบุตรธิดาทั้งสองคนให้เป็นคนตรงต่อเวลาเสียสละซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้แก่นาวาเอกหญิงหม่อมราชวงศ์บุญยราศีจักรพันธ์ปฏิบัติงานในตำแหน่งประจำกองบัญชาการกองทัพไทยสังกัดสำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่วนบัญชาการ และหม่อมราชวงศ์เศรษฐวัฒน์จักรพันธ์ผู้อำนวยการกองโครงการในพระราชดำริกรมกิจการพิเศษสำนักพระราชวัง
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานก่อสร้างโครงการทำนบดินบ้านไซนอง2อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลางพร้อมคณะเดินทางไปติดตามและเร่งรัดการดำเนินงานโครงการก่อสร้างทำนบดินบ้านไซนอง2อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีซึ่งราษฎรได้ขอพระราชทานโครงการเพื่อบรรเทาผลกระทบของปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในช่วงฤดูแล้งของราษฎรบ้านไซนองที่มี 185 ครัวเรือนจำนวน 578 คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนผลไม้อาทิทุเรียนมังคุดเงาะเป็นต้นโดยมีแหล่งน้ำต้นทุนเป็นน้ำบ่อตื้นและน้ำจากคลองไซนองต่อมาในปี 2555 กรมชลประทานได้ก่อสร้างทำนบดินบ้านไซนองความจุประมาณ 60,000 ลูกบาศก์เมตรซึ่งไม่เพียงพอในการทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคต่อมาเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการก่อสร้างทำนบดินบ้านไซนอง2ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้เร่งดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2560 เป็นต้นมาแต่ติดปัญหาสภาพพื้นที่บริเวณที่จะก่อสร้างทำให้ต้องมีการปรับแบบเพื่อให้มีความเหมาะสมปัจจุบันการดำเนินงานมีความก้าวหน้าประมาณ8% เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นประมาณ 94,740 ลูกบาศก์เมตรจะสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการทำสวนผลไม้ในพื้นที่หมู่บ้านไซนองได้ นอกจากนี้ยังช่วยชะลอน้ำหลากในช่วงฤดูฝนและบรรเทาผลกระทบของปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ตอนล่างได้อีกด้วย อันหนึ่งในวันเดียวกันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีได้เป็นประธานบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเททองหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาณวัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ทำด้วยนิลรัตนะทั้งองค์มีขนาดหน้าตักกว้าง 29 เมตรสูง 45 เมตรและได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญตราสัญลักษณ์ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 มาประดิษฐานบนผ้าทิพย์ฐานพระซึ่งการดำเนินงานคาดว่าจะจัดสร้างพร้อมทั้งตกแต่งแล้วเสร็จภายในปี 2563 พร้อมกันนี้ได้เป็นประธานในพิธีทอดพระป่าสามัคคีมหากุศลประจำปี 2561 เพื่อนำปัจจัยไปสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเพื่อรวบรวมปัจจัยสมทบการสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมให้แล้วเสร็จในเร็ววันหลังจากดำเนินการจัดสร้างมาตั้งแต่ปี 2556 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2554
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณศศิชารัตนถาวรผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ